วัดหลวง พระอารามแรกแห่งเมืองอุบลราชธานีค่ะ วัดหลวง พระอารามแรกแห่งเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง โดยพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำหงส์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ศรีโรจน์ น้ำเพชร หมายเลข จี หนึ่ง ตัวแทนจากคณะบริหารศาสตร์ค่ะ
พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ดำริให้สร้างพระอารามแห่งนี้ตามแบบโบราณราชประเพณีเพื่อเป็นศรีแก่เมืองอุบลราชธานีและเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลแก่ประชาชนทั่วไป สวัสดีครับ ผมนายทิติเกิดสิริหนุ่มหมายเลข บี หนึ่ง ตัวแทนจากคณะบริหารศาสตร์ครับ
วัดหลวงเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่องค์หลวง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และเป็นพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่งของเมืองอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอาทิตยาสนองชัยสิทธิ์ ลูกแก้ว หมายเลข จี สอง เป็นตัวแทนของคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
พระเจ้าใหญ่องค์หลวง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ตามแบบศิลปะหลวงพระบาง โดยช่างชาวเวียงจันทน์ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ณศาลาการประเรียน สวัสดีครับ ผมนายทรงศักดิ์ ธาริสงฆ์หมายเลข บี สอง ตัวแทนจากคณะพยาบาลศาสตร์ครับ
นอกจากนี้ ภายในวัดหลวงยังที่ตั้งวิหารของพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ เป็นวิหารขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายคลึงหลังเดิมที่ถูกรื้อไป สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกชกรทองแจ่ม นุ่น หมายเลข จี สาม ตัวแทนจากคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบค่ะ
วิหารพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เป็นสถานที่เก็บอัฐิของ พระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง เจ้าเมืองคนแรกของเมืองอุบลราชธานี สวัสดีครับ ผมนายสันติศรีซองเชษฐ์น็อตหมายเลข บี สาม ตัวแทนจากคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบครับ
วัดทุ่งศรีเมือง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์จักรี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาประจักษ์จิต เบล หมายเลข จี สี่ ตัวแทนจากคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ
พระอริยวงศาจารย์ญาณวิมล อุบลสังฆปราโมทย์ ตุ้ยหลักคำ ได้มาเจริญสมณธรรมอยู่ที่ป่าว่าชายดงอู่พึ่ง ซึ่งปัจจุบันคือบริเวณวัดทุ่งศรีเมือง สวัสดีครับ ผมนายธนากรโคตรมณี ตุ้ย หมายเลข บี สี่ ตัวแทนคณะเกษตรศาสตร์ครับผม
พระอริยวงศาจารย์ ญาณวิมล อุบลสังฆปาโมกข์ ได้สร้างพระอุโบสถหรือหอพระพุทธบาทขึ้น ณ บริเวณที่เจริญสมณธรรม โดยมีจุดประสงค์ที่จะจำลองรอยพระพุทธบาท จากวัดสระเกศมาไว้ที่จังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชดาประสิทธิ์ภูริปรีชา นัทหมายเลข จี ห้า ตัวแทนจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขค่ะ
ลักษณะของหอพระพุทธบาทวัดทุ่งศรีเมือง เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างศาสนาคารอีสานพื้นบ้าน กับราชสำนักสยาม โดยโครงสร้างช่วงล่างยังคงเอกลักษณ์ของศิลป์อีสาน ในส่วนของโครงสร้างช่วงบน มีลักษณะเป็นแบบอีสาน ผสมกับสถาปัตยกรรมของราชสำนักสยาม สวัสดีครับ ผม นายปรินทร์ นาคดี เอิร์ธ หมายเลข บี ห้า ตัวแทนจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขครับ
การบูรณะหอพระพุทธบาทเป็นครั้งแรก ในสมัยของพระครูวิโรจน์รัตโนบลเป็นเจ้าอาวาส โดยการใช้เสายันขือและวาดลวดลายตลอดต้นเสา นอกจากนี้ด้านหลังมีการก่ออิฐเป็นอาคารเสริม สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุจิวรรณน้อยวงศ์ ปอน หมายเลข จี หก ตัวแทนจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ภายในหอพระพุทธบาทมีจิตรกรรมฝาผนังที่ทรงคุณค่า แสดงเรื่องพุทธประวัติ และสภาพสังคมของชาวอุบลราชธานีในอดีต อันประกอบด้วย สภาพสังคม ความเจริญของบ้านเมือง รวมไปถึงการประกอบอาชีพ การละเล่น พิธีกรรมและการแต่งกาย สวัสดีครับ ผม นายพิพัฒน์พงษ์จันทร์ธรรม โบ หมายเลข บี หก เป็นตัวแทนจากคณะรัฐศาสตร์ครับ
ธรรมเนียมและภูมิปัญญาของชาวอีสาน นิยมสร้างสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาไว้กลางน้ำ เพื่อป้องกันความเสียหายจากปลวกและแมลง หนึ่งในหอพระไตรปิฎกกลางน้ำที่ได้รับคำยกย่องว่ามีความงดงามและทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรม นั่นคือหอพระไตรปิฎกของวัดทุ่งศรีเมือง สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววีรนาไกรศรี เอิญ หมายเลข จี เจ็ด ตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ความพิเศษประการหนึ่งของหอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมือง คือเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสามสกุลช่าง ได้แก่ไทย พม่า และลาว จนได้รับการยกย่องว่าเป็นศาสนสถานและศาสนวัตถุที่มีความสำคัญของเมืองอุบล จึงมีคำกล่าวที่ว่าพระบาทวัดกลาง พระบางวัดใต้ หอไตรวัดทุ่ง สวัสดีครับ ผมนายพลวัฒน์ ข้าแพง ไปหมายเลข บี เจ็ด ตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
วัดทุ่งศรีเมือง เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่ศรีเมือง พระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารศรีเมือง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพรพาเจริญ นิว หมายเลข จี แปด ตัวแทนจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
พระเจ้าใหญ่ศรีเมืองแต่เดิมนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดเหนือท่า ต่อมาวัดเหนือท่ากลายเป็นวัดร้าง พระครูวิโรจน์รัตโนบล จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดทุ่งศรีเมือง สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยศรีมันตะ คิมหมายเลข บี แปด ตัวแทนจากคณะเภสัชศาสตร์ครับ
วัดสุปัตตนารามวรวิหาร สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิชาคงดี เพียวหมายเลข จี เก้า ตัวแทนจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้พระพรหมราชวงศา กุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สอง สร้างพระอารามนี้ขึ้น และพระราชทานนามว่าวัดสุปัตตนาราม ถือเป็นพระอารามของคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายแห่งแรกในอีสาน สวัสดีครับ ผมนายนันทนัท เสียงสนั่น โอ๊ตหมายเลข บี เก้า ตัวแทนจากคณะนิติศาสตร์ครับ
พระอุโบสถ วัดสุปัตตนารามวรวิหาร เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมของชาติตะวันออกและชาติตะวันตกได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานของพระสัพพัญญูเจ้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปริยาฉลาดดี ดิว หมายเลข จี สิบ ตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
พระสัพพัญญูเจ้า เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อขึ้นด้วยโลหะผสมขัดเงา พระพุทธลักษณะคล้ายพระพุทธชินราช จึงมีการเรียกกันว่าพระพุทธชินราชแห่งอีสาน สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ศรีเสน หนุ่ม หมายเลข บี สิบ ตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ
พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดทรงมีพระนามว่าจิตรเสน ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าศรีวีระวรมัน ข้างต้นคือข้อความที่ปรากฏในจารึกที่เรียกกันว่าจารึกจิตรเสน หนึ่งในหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าราชธานีแห่งนี้เคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมาแต่โบราณกาล ปัจจุบันจารึกหลักนี้ได้เก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์วัดสุปัตนารามค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสรัญญาแซ่จัง บุ๋ม หมายเลข จี สิบเอ็ด ตัวแทนจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
นอกจากจารึกของเจ้าชายจิตรเสนแห่งอาณาจักรเจนละแล้ว หลักเสมาหินทรายขนาดใหญ่ ศิลปะแบบทวารวดี ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่และความเจริญก้าวหน้าของดินแดนในแถบนี้ ก็ยังได้เก็บรักษาไว้ที่วัดสุปัตตนารามแห่งนี้เช่นกัน สวัสดีครับ ผมนายสรศักดิ์ ปวิสิทธิกุล แซม หมายเลข บี สิบเอ็ด ตัวแทนจากคณะศิลปศาสตร์ครับ
อย่าลืมติดตามชมและเชียร์พวกเรา UBU Freshy Contest สองพันสิบเอ็ด